สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นว่าวันนี้ต้องมาสัมภาษณ์อะครับ
เฮ้ยมึงใช่คนนี้ปะอ๋อใช่เหรอโอเค ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อสมศักดิ์ครับ
สมศักดิ์อืมเห็นว่าคุณอยู่ในเหตุการณ์เมื่อวาน เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
เขายกล้อชนชนด้านบนเสาไฟฟ้าเลยอะครับ
เขายกล้อชนเสาไฟฟ้าเหรอครับ เขายกล้อแบบไหนถึงได้ชนแบบนั้นครับ
เขายกล้อหลังครับเฉี่ยวหน้าผมไปนิดเดียวเอง
อ๋อ
ใช่ครับสะบัดตีลังกาด้วยครับผม
แล้วคุณได้เข้าไปช่วยเหลือเขาหรือเปล่าครับเนี่ย
มันเฉี่ยวหน้าผมไปนิดเดียวจริงๆนะครับ ตอนนั้นผมซื้อน้ำแข็งอยู่ด้วยครับ
อ๋อ นี่แหละครับก็คือพยานปากเอกนะครับผมสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ขอบคุณสำหรับคุณ
สมศักดิ์ครับ
สมศักดิ์นะครับผมโอเคเลย
ใช่ครับ อันนี้คือสัมภาษณ์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ พอดีผมว่าจะกลับไปเอาน้ำแข็งว่าเดี๋ยวกลัวมันจะละลายครับ ลานะครับ